อร่อยมาก ร้านนี้ขายมากว่า 20 ปีแล้ว
วันนี้พี่เอก็พามาบุกร้านกล้วยทอดร้านประจำ ใครที่ชอบกินกล้วยทอดต้องห้ามพลาดกับร้านนี้เลย ขอนแก่นจัดเต็ม วันนี้ก็พามาบุกร้านกล้วยทอด
ทอด ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกล้วยทอด ชื่อร้านคู่เวรคู่กรรมนะครับ
ร้านนี้เขาก็เปิดขายมามากกว่า 20 ปี ใครชอบกินไข่เต่าต้องแวะร้านนี้ด่วนๆเลย ที่ร้านเขาก็ไม่ได้ขายแค่ไข่เต่าอย่างเดียวนะ แต่ยังมีทั้งเผือกทอด กล้วยทอดอีกด้วย ทอดสดใหม่ทุกๆวันเลย รับรองว่าจะได้กินไข่เต่าแบบกรอบๆร้อนๆแน่นอน ที่ร้านเขายังเปลี่ยนน้ำมันใหม่ทุกวันด้วยนะ สะอาดมากจริงๆ นี่เลยนี่เลย เราก็แอบขอมาดูพ่อค้าทอดไข่เต่าซะหน่อย ทอดเสร็จร้อนๆแบบนี้พี่เอก็ขอกินก่อนเลย อยากจะบอกว่าไข่เต่าของเขาเนี่ยอร่อยมากจริงๆ ทอดเสร็จร้อนๆแบบนี้อย่าลืมเป่ากันด้วยนะทุกคน อร่อยขนาดนี้พี่เอก็ขอกินคำใหญ่ๆซะหน่อย อร่อยจนต้องยกนิ้วโป้งให้แบบนี้เลย ดูจากหน้าก็รู้ว่าฟินขนาดไหน นี่เลยทีเด็ดอยู่ตรงนี้ มันๆกรอบๆแบบนี้คืออร่อยมาก ไหนใครเคยกินแบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย
วันที่ 26 นี้ไปมขนะครับ
ไปขายมขเหรอ
ไม่ เอาเหมาไป
เอาเหมาไป
ครับ เชิญนะครับ ฟรี
ฟรีด้วย
ฟรีด้วยครับ
วันที่ 26 นี้ชาวมขก็อย่าลืมไปชิมกล้วยทอดกันนะ ของอร่อยขนาดนี้พี่เมย์บอกว่าซื้อกลับไปฝากน้องๆที่ร้านซะหน่อย พิกัดร้านก็อยู่ตรงข้ามกับตลาดตองแปดเลย อร่อยแถมราคาถูกต้องกล้วยทอดร้านนี้